ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่นครนายกนะครับ พอดี อ่าทางเรามาตรงเนี้ยสองวันแล้วบรรจุต้นไม้นะครับทีนี้ลูกค้าเขาบอกว่าวันนี้ต้นไม้จะไปดูไบนะครับ ให้ไปขึ้นอีกแผงหนึ่งหาที่กลับรถก่อนนะครับ ดูเพื่อนๆดูถนนอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมจะกลับตรงนี้เลยนะครับ น่าจะได้แหละ ตรงนู้นหน่อยหน้ากว้างๆหน่อย ได้อยู่เลย ได้ได้ได้ ตรงนู้นดีกว่า <laughs> ที่มันไม่พอจะกลับได้นะเดี๋ยว เอาตรงนี้นะ อุ้ย สายไฟอีกเอา โดนสายไฟอีก เดี๋ยวรอรถเข้าไปก่อน เอาตรงนี้เลยนะครับ เมื่อวานเราขึ้นแผงตรงนี้นะครับ ขวามือตรงนี้นะ วันนี้เขาเปลี่ยนนะครับเราจะมีคนนำ เจ๊นำทางไปนะครับ เดี๋ยวถ้ามันมีโอกาสที่จะต้องถอยแบบมุม สวยๆก็เดี๋ยวจะให้น้องเขาไปถ่ายให้นะครับ น้องมือกล้องนะ น่าจะแถวๆนี้นะเดี๋ยวน่าจะตรงนี้นะ เดี๋ยว stop ไปก่อน อ่ารอบนี้เขาให้เดินหน้าเข้านะครับเดี๋ยวเรา น่าจะรอถ่าย ตอนอ่า ตอนถอยออกตอนเสร็จนะครับ ตอนนี้เดินหน้าเข้าก็ง่ายๆอยู่ แบตจะหมดเฉยเลยการ เอาสรุปเอาหน้าเข้านะครับสรุปเอาหน้าเข้า การลงไปถ่ายตรงนี้ได้ไหม ฮะ เนี่ยตรงเนี้ยยืนยืนตรงนี้เลยไม่ต้องเดินน่ะลูก
ได้
Oh, wonderful.
เพชรเลย เฮ้ยอย่างนี้ไม่ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ work นี่แหละสามสิบสอง
เออ
แจ็ครัดไม่ลงบนราคาน่ะ
ต้องตีไม้ขวางทุ่มพูด ลุกขึ้นไม่ได้แต่ตีไม้ขวางทุ่มข้างหลังข้างหลัง
ต้นสุดท้ายแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน นำต้นไม้ไอ้ต้นต้นไม้นำตกต้นไม้นะครับ ส่งออกต่างประเทศนะ โดยผ่านท่าเรือ บี เอ็ม ที นะ เดี๋ยวเราไปส่งที่ท่าเรือ บี เอ็ม ที พระสมุทรเจดีย์นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ สุริยาพันธุกบ๊ายบาย สวัสดีครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย